ค่ะแต่ทีนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะวันนี้เรา
เพราะว่า ทำอะไรตอนเนี้ย
ลงพื้นที่เยี่ยมชมสวนมะยงชิดนะคะ
ออนไลน์ต้องมาอันดับหนึ่ง
ของพี่ติ๋มสำรวยนะคะ ที่อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ดูนะคะกำลังออกดอกเลยนะคะ หลังจากที่ใช้ชุดเปิดตาดอกไปแล้วนะคะ ก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะดอก
มีสถานที่ดีๆ
ใบสวย
เนี่ยเวลามันจะ
นี่ก็มีนะคะอาจารย์นกรเพลินสุขนะคะ คุณจุรีพรนะคะ
ความเป็น
ถ่ายคลิป
มาช่วยติ๋มหนึ่งเดือนนะ
ถ่ายคลิปมาให้ลูกลูกเพจดู
เดือน
นั่นก็พี่ติ๋มนะคะ เจ้าของสวนนะคะ สวนมะยงชิด
น่าจะ
สวนมะยงชิด
เออน้อยใจ เขาเป็นงานค่ะแต่เขา
มูลค่าเป็นล้านเลยนะคะ ขายแต่ละปีก็
ออก
ได้เยอะ
ต้น ครับอยู่ที่ว่าต้นไหนออกมากออกน้อย
ค่ะ มะปรางอ่ะมะปรางคุณปุ๋ยมะปรางอ่ะได้เงินไป
ติ๋มก็จะปลูกมะยงชิดอยู่บนเนินเขานะคะ
เพราะว่ามันไปไวออกไว
เขาสีกระอาง ใกล้ๆน้ำตกสีกระอางนะคะ
อืม
ถ่ายไปหอบไปเลยค่ะ
แต่แต่ก็ดีนะที่เขียนว่ามะปรางก็ออกไปก่อนมะยง
ค่ะ
มันไม่ทับกันอ่ะ
ค่ะ แล้วก็
ใบสวยมาก
เราเอาทันนะคุณปุ๋ยเนี่ยเนี่ยทิ้งช่วงไปเนี่ยอันเนี้ยก็คือ เนี่ยที่ว่าเป็นดอกน้ำตาลอย่างเงี้ย
อืม
มาแล้วเนี่ย
คืออย่างเงี้ยคุณปุ๋ยเรายังไม่รู้เลยนะว่าเขาติดหรือไม่ติด
ดูดอก
ใช่ใช่
คืออย่างเงี้ยคือติ๋มมันจะห่วงมากเลย
ใช่
ห่วงแม้กระทั่งคนเข้าพุ่ม
แต่ถ้าไม้ผลทุกชนิดอ่ะถ้าระยะนี้เราก็ไม่ทำอะไรอ่ะค่ะพี่ติ๋ม
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
เราไม่ทำอะไร
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนกันหมดใช่ไหมคะ
เราไม่ยุ่งค่ะ ใช่เหมือนกันหมดทุกอย่างเลย
อ๋อติ๋มก็
แต่ใบสวยมากเลยค่ะพี่ติ๋ม
หา
ใบสวยๆใบสวยมาก
ลงครัวลงครัว ลงครัวดี
ใช่ไหมคะ
ใช่ เขียวชอุ่มแบบเข้มเลยอ่ะพี่
โอ้ยดีใจมากเลย
สวยสวยมากเลยอ่ะ
พวกทุเรียนพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะเขาก็ไม่ยุ่งถ้าระยะดอกบานดอกบานดอกโรยอ่ะเราต้องรอให้เขาสลัดไปก่อนเราถึงจะเข้ามาอีกทีนึง
นี่แหละกิฟฟารีนค่ะ
โอ้นี่ถ้าอีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเต็มเลยนะครับเนาะดอก
ดอกเริ่มมาแล้วค่ะ ปีนี้เราจะเอากี่ล้านดี
เอาสักล้านห้าก็ได้
ขยับขึ้นเลย ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ